นักศึกษานักศึกษานักศึกษาจกรตุ้จังตาจังตุ้นักเรียนนักเรียนนักเรียนมุงลานะเลนะช้แนจังตาจังมูอดรีกว่านักเรียนเราขอแบบเลยพนักงานพนักงานพนักงานเวนดาหมอหมอหมอ มอสารสยามเววิศวกรวิศวกรวิศวกรอิเจ็กนียส์ครูอาจารย์ครูอาจารย์ครูอาจารย์สยามสยามะยามานยามาจะมาร่วมยามาสกามารอสยามสยามะยาวจรีสวยสวยามไม่เคยรีสวยส,วย,สยามมาบ่เนานะ အဲဒီမေတ္တူမာကတော့ဆရာဆရာမဆိုရင်ຕະလုံးတွေပဲခေါ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနှစ်မျိုးွဲနေရာကြီးအចောင်းရင်းကခလူခလူဆိုတာကကြတော့ဒီအလဲတန်းမူလာတန်းအထက်တန်းကျောင်းကဆရာဆရာမတွေကိုခလူလို့ခေါ်ပြီးတော့တက္ကသိုလ်ကဆရာဆရာမတွေဆိုရင်တော့อาจารย์လို့ခေါ်ပါတယ်อาจารย์ช่างก่อสร้างช่างก่อสร้างช่างก่อสร้างเจ้าလူကြီးလုံသားတွေကိုပြောတာပါ คนขคับรถคนขับรถคนขับรถอาตมาแม่บ้าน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 สุลัยจารุอิงบอสุรัตน์ที่เป็ชาติลงยุกอิงเชี่ยม,มาสุารัตที่เป็นในชาบาดเล่พนักง,งานเสบพ,พนักง,งานเสบพ,พนักง,งานเสบสเวโดผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยอากูพ่อครัวพ่อครัวะพ่อครัวสโพมูช่างไม้ช่างไม้ช่างไม้ลตาตมาช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้ามีตมะผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการแมนิจเจอร์ ยูจะเป็นเมดีและด,ดมาสยุยเนาะเขาสุปิดอดบุปิดอดเบียมียาบนเนพยาบาลนังพยาบาลนันงพยาบาลใาาสมช่างตัดผมช่างตัดผมช่างตัดผมจะเป็นยาเสยีย